สวัสดีครับ สวัสดีแฟนของทุกท่านนะครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์วิจารณ์นะครับสำหรับศึกเพชรยินดีพรีเมียมนะครับสำหรับวันพฤหัสนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้มีกลุ่มมวยหูแล้ว ใครสนใจก็สามารถ add ไลน์มาได้นะครับที่ไลน์แอดอาร์เก้าเก้านะครับเป็นกลุ่มมวยหูที่เสียงดังฟังชัดนะครับสุดยอดมวยหูของเมืองไทย เอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนส่งราคาจากขอบเวทีหน้าตู้ ชี้ตัวเล่นข้อมูลจริงนะครับชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูนะครับซึ่งเรามีการสืบบอกหน้าเสือในสภาพหลังจากการชั่งน้ำหนักนะครับ <coughs> จับกระแสขาใหญ่เข้าออกตัวไหนเครื่องต่อไม่มีพ่วง สืบสภาพการวิเคราะห์จากทีมงานโดยตรงนะครับ แล้วก็สังเกตสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นจากการชกมวยนะครับ โดยคนที่จะมาสังเกตให้ คนที่จะมาพากย์ให้เป็นพี่ๆเซียนมวยที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี มาเป็นคนพากย์ให้นะครับ ฉะนั้นแล้วยังไงลอง add ไลน์เข้าไปดูนะครับที่ไลน์แอดอะไรเก้าเก้านั่นเองนะครับ ซึ่งใครเข้าไปในกลุ่มเนี่ยนะครับก็จะเห็นการแข่งขันวิจารณ์มวยที่แรกและก็ที่เดียวในประเทศไทยตอนนี้นะครับที่รวบรวมเซียนมวยชั้นนำของประเทศไว้สูงถึง สิบห้า คนด้วยกัน มาวิจารณ์ให้ทัศนะกันทุกวันทั้งเดือนครบทุกคู่ ทั้งรายการมวยสามยกห้ายกนะครับ และก็รายการมวยถ่ายทอดสดวันธรรมดา รายการถ่ายทอดสดมวยตู้ วันหยุดเสาร์อาทิตย์เรามีหมดนะครับ ยังไงลอง add ไลน์เข้ามาดูแล้วกันนะครับ มาไล่เลียงพูดคุยกันนะครับ เริ่มต้นกันที่ตั้งแต่คู่แรกไปเลยเนาะนะครับ เป็นคู่ของทางด้านไอ้เจ้าขวัญใจเกียรติชัยยุทธนะครับ เจอกับทางด้านไอ้เจ้าสิงห์ทองน้อยก๋วยบางคอแหลมหนึ่งร้อยสองปอนด์เท่ากัน ขวัญใจในคนสงขลาซ้อมเกียรติชัยยุทธนะครับ ก็สิบเก้าปีปล่อยๆเนี่ยสี่สิบเก้า สี่สิบห้าจุดห้าชกมาห้าสิบกว่าไฟและมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับเตะต่อยหมัดแรงนะครับแพ้สิงห์ทองน้อยนะครับคู่ชกในวันนี้เคยแพ้กันมาแล้ว แพ้นอกขวานฟ้านะครับแพ้ชนะคะแนนสิงห์ชุมพลชนะน็อกสิงห์ชุมพลชนะน็อกเพชรพงศธรช่วงหลังฟอร์มดีขึ้นเยอะมาก ส่วนสิงห์ทองน้อยนะครับกล้วยบางคอแหลมเนี่ยหรือว่าเอ่อต่วนเป๋มวยไทยคนอุบลนะครับซ้อมปอพินพัฒน์สิบห้าปีปล่อยปล่อยสี่สิบห้านะครับชกมาห้าสิบกว่าไฟนะครับประเภทมวยเข่าสูงยาวขวางหน้าดันแถว นะครับท่าตรดดีนะครับมีชนะน้ำเต้าทองแพ้น็อตใหม่แล้วก็ชนะแพ้น็อกไอ้เจ้าเดอะแฟรงค์มานะครับช่วงหลังฟอร์มไม่ดีส่วนทางกันเลยนะครับจัดไปที่ทางด้านเจ้าขวัญใจก่อนละกันนะครับต้นๆไปก่อนจัดไปที่ขวัญใจก่อนละกันนะครับคู่ที่สองครับปากีสถานเอราวัณครับเจอกับทางด้านเจ้าเพชรสีแดงสิเจริญทรัพย์ หนึ่งร้อยสิบปอนด์เท่ากันคู่นี้ปากีสถานเนี่ยนะครับคนปัตตานีซ้อมเอราวัณสิบเก้าปีปล่อยๆห้าสิบสามชกมาสามสิบกว่าไฟแล้วนะครับชนะขุนหารแพ้เพชรสีแดงนะครับชนะสู้บอลแล้วก็แพ้ยอดธนนชัยส่วนทางด้านเจ้าเพชรสีแดงนะครับสิเจริญทรัพย์หรือว่าสิเจปอคนเดียวกันคนปทุมซ้อมสิเจริญทรัพย์สิบเจ็ดปีปล่อยๆห้าสิบสี่ชกมาห้าสิบกว่าไฟนะครับฝีมือครบเครื่องแต่ก็จะเสียเปรียบเรื่องของรูปร่างที่เตี้ยกว่านะครับแพ้คะแนนเพชรเตชินชนะเพชรอาวุธแพ้ราชบุตรแล้วก็ชนะน็อกไอ้เจ้ายอดขุนพลมานะครับด้วยความที่ตัวเล็กกว่าผมว่าจัดไปที่ปากีสถานก่อนแล้วกันนะครับตัวใหญ่ทำแล้วเห็นคู่ที่สามครับคู่รองรายการครับดอกไม้ไฟบอลดุ้งโรจน์นะครับเจอกับทางด้านเจ้าบัลลังก์เพชรเปิ้ลนครนะครับคู่นี้หนึ่งร้อยแปดปอนด์เท่ากัน ดอกไม้ไฟเนี่ยคนอุบลซ้อมสันติอุบลสิบแปดปีปล่อยปล่อยห้าสิบสองชกมาเจ็ดสิบกว่าไฟแล้วนะครับเป็นมวยฝีมือเข่าในเหนียวแน่นนะครับบัดศอกแรง ขวางหน้าฟันเอ่อฟันแทงดีนะครับมีแพ้คะแนนเพชรทวีชัยนะครับแพ้น้ำพุ ชนะนายเจ้าสิงห์สุราชแล้วก็แพ้เพชรเตชินมาส่วนทางด้านบัลลังก์เพชรนะครับก็คนนครซ้อมอยู่บางแสนไฟคลับสิบหกปีปล่อยปล่อยห้าสิบสามนะครับชกมาเจ็ดสิบกว่าไฟละนะครับประเภทมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับเก๋าเหลี่ยมเชิงดีหมัดศอกอาวุธรวดเร็วชนะน็อกเสือดำนะครับแพ้บิ๊กบอสชนะขุนหารและก็ชนะพลายทองคำ ส่วนตัวผมผมยังชอบไปที่ทางด้านเจ้าบัลลังก์เพชรมากกว่านะนะครับคู่นี้จัดไปที่บัลลังก์เพชรแล้วกันนะครับยังไงก็มันก็สูสีนะคู่นี้แต่จัดไปที่บัลลังก์เพชรก่อน มาที่คู่เอกของรายการครับช่วงแรกครับแวววาวบอลมหาชัยครับเจอกับเพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยนะครับแวววาวนะครับบอลมหาชัยหรือแวววาวววังพรมวกินปทุมโชคมงคลสิทธิ์ป่าแดงคนเดียวกันคนอุบลครับซ้อมอยู่ววังพรมยี่สิบแปดปีปล่อยๆห้าสิบสี่ชกก็เป็นร้อยไฟแล้วนะครับประเภทมวยซ้ายครับจังหวะมือครบเครื่องฉลาดแหลกเหลี่ยมเชิงดีเก่าเกมนะครับรอเร่งยกสี่ชนะมาลัยทองแพ้กุมารดอยชนะแหลมโพแพ้แหลมโพส่วนนั้นเจ้าเพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยนะครับปอพิคเนตหมูป่าบิ๊กคองเตย ซูเปอร์บาสสอโชคมีชัยนะครับก็ไอ้น้องไอ้เจ้าซูเปอร์ไบค์นั่นแหละคนเนี้ยนะครับก็คนกระบี่ซ้อมปอพิคเนตกระบี่สิบแปดปีไปปล่อยห้าสิบสองชกมาห้าสิบกว่าไฟแล้วประเภทมวยขวาสูงยาวมือครบเครื่องครับล็อกลัดมันตีดีนะครับชนะดอกไม้ไฟชนะน้ำชนะน็อกน้ำพุแล้วก็ชนะแชร์แนนชนะเจ้าฉลามชนมานะครับก็เพชรทวีชัยช่วงหลังดีวันดีคืนขึ้นนะนะครับดีวันดีคืนขึ้นแต่ผมว่าเจอแวววาวความเก่าว่ะตรงนี้แม่งสำคัญนะครับจัดไปที่ทางด้านในเจ้าแวววาวบอลมหาชัยแล้วกันนะครับแม้ว่าช่วงหลังเนี่ยไอ้เจ้าเพชรทวีชัยจะดีดีก็ตามนะครับถัดมาครับ ช่วงหลังแล้วนะครับเป็นคู่ของพยัคฆ์ขาวเจดีมวยไทยนะครับเจอกับพยัคฆ์เอ่อเจ้าพยัคฆ์ขาวสอบุญยลักษณ์ชื่อเดียวกันหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เท่ากันพยัคฆ์ขาวเจดีมวยไทยเนี่ยมุมแดงเนี่ยคนกาฬสินธุ์ซ้อมเจดีมวยไทยกาฬสินธุ์ยี่สิบสามปีปล่อยปล่อยหกสิบสองชกมาแค่สิบหกไฟเท่านั้นเอง ประเภทมวยซ้ายครับเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายบูดุดันชนะน็อกลาเต้ชนะน็อกด่วนอุบลแล้วก็ชนะน็อกไอ้เจ้าเพชรเทวดาส่วนทางด้านเจ้าพยัคฆ์ขาวนะครับสอบุญยลักษณ์เนี่ยนะครับคนร้อยเอ็ดซ้อมสอบุญยลักษณ์ที่ร้อยเอ็ด สิบหกปีนะครับ เอ่อปล่อยปล่อยหกสิบเบากว่าแต่ชกมาห้าสิบกว่าไฟแล้ว มวยขวาฝีมือนะครับแต่ช่วงหลังนี่แพ้รวดเลยนะครับแพ้น็อกไอ้เจ้าฟ้าอุทัยแพ้น็อกเพชรอาโนแพ้น็อกไซบอกนะครับไซเบอร์นะครับเอาง่ายๆคู่นี้พยัคฆ์ขาวชนะแน่นะครับเพราะแม่งชื่อเดียวกันนะครับแต่ผมว่าพยัคฆ์ขาวเจดีมวยไทยมุมแดงดูดีกว่าแม้ว่าจะต่อยมาแค่สิบหกไฟก็ตามนะครับจัดไปที่พยัคฆ์ขาวเจดีมวยไทยถัดมาครับคู่ของเพลงเอราวัณครับเจอกับเพชรเตชินบางแสนไฟคลับเพลงเอราวัณนะครับคนปัตตานีซ้อมเอราวัณนะครับยะลาสิบเก้าปีนะครับปล่อยปล่อยห้าสิบสี่ชกก็แปดสิบกว่าไฟแล้วมวยครบเครื่องครับอาวุธจุกจิกหลากหลายเหลี่ยมเชิงดีเคยแพ้มา ฟอร์มหลังก็แพ้เพชรเดชฤทธิ์นะครับมีแพ้เพชรเตชินแล้วก็แพ้น็อกชนะน็อกเจ้าน้ำพุมา ส่วนในเจ้าเพชรเตชินบางแสนไฟคลับนะครับหรือว่าชัดเอ่อชลบุรีอาร์ตมวยไทยยิมคนศรีสะเกษซ้อมอยู่บางแสนไฟคลับชลบุรีสิบแปดปีปล่อยปล่อยห้าสิบสามชกมาหกสิบกว่าไฟแล้ว ประเภทมวยขวาครับฝีมือจัดจ้านนะครับดักเตะดักต่อยพริ้วเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วชนะเพชรสีแดงนะครับชนะเพลงแล้วก็ชนะดอกไม้ไฟผมว่าเพชรเตชินกำลังดีอ่ะแล้วดวงค่ายกำลังแรงด้วยจัดไปที่ทางด้านในเจ้าเพชรเตชินแล้วกันนะครับยังไงดีกว่าแน่ยังไงดีกว่าแน่ถัดมาอีกหนึ่งคู่ไฮไลท์ครับด่วนทอแทนไทยนะครับด่วนเก้าเก้าทอแทนไทยเจอกับทางด้านเจ้ากระดูกเหล็กออัจฉริยะหนึ่งร้อยเก้าปอนด์เท่ากันเอ่อไอ้เจ้าด่วนในคนจะโสซ้อม พี เค สิบเก้าปีปล่อยปล่อยห้าสิบสองชกว่าหกสิบกว่าไฟแล้ว นะครับหกสิบกว่าไฟนี่น่าจะแค่เฉพาะในเมืองกรุงนะมวยเข่าก็เปิดเกมเตะขาต่อยหมัดบูดุดันนะครับเหนียวแน่นหนึบนะครับช่วงหลังก็มีต่อยกับกระดูกเหล็กไฟนั้นยกเลิกแล้วก็เอ่อจริงๆเนี่ยชูส่วนให้กระดูกเหล็กชนะสุดท้ายยกเลิกนะครับ แล้วก็ถัดมามีเสมอกระดูกเหล็กอีกไฟหนึ่งที่ราชดำเนินนะครับครั้งแรกต่อยรังสิตครั้งที่สองต่อยราชดำเนินเสมอกันนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมมาส่วนกระดูกเหล็กนะครับอัจฉริยะหรือว่ากอกลมเกลียวคนเดียวกันคนนครศรีซ้อมเด็ดรัฐยี่สิบสี่ปีชกก็เป็นร้อยไฟแล้วนะครับไปปล่อยห้าสิบสองมวยขวาสูงยาวฝีมือครบเครื่องขวางหน้าดันแทงนะครับก็มีเสมอด่วนชนะสั่งฟ้ามาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนทางด้านเจ้าเพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยมานะครับสำหรับทางด้านเจ้ากระดูกเหล็กส่วนตัวผมผมไปที่ด่วนแล้วกันผมว่ามันมีวินาทีทอง นะครับน่าสนใจกว่า นะครับต่อยปัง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 ผมว่าด่วนน่าสนใจกว่านะครับแล้วก็มาที่คู่ไฮไลท์หนึ่งคู่นะครับคู่ของทางด้านเจ้าดอกไม้ป่าทอแทนไทยนะครับเจอกับทางด้านเจ้ากัปตันทีม นะครับใช่ไหมเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับดอกไม้ป่าเจอกับทางด้านเจ้า กัปตันทีมนะครับแอสสันปาตองนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์เท่ากันนะครับคู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์เท่ากันนะครับไปดูที่ดอกไม้ป่าก่อนนะครับคนอุบลนะครับซ้อมอยู่สันติอุบลสิบเก้าปีปล่อยๆห้าสิบเก้า ชกก็เป็นร้อยไฟแล้วนะครับมวยฝีมือครบเครื่องนะครับดักวางแข้งดักแทงดักบูดุดันนะครับช่วงหลังเนี่ยก็มีเคยแพ้กัปตันทีมมาสองไฟแล้ว นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ชนะคะแนนเดชเพชรชนะน็อกเดชเพชรชนะน็อกชายโทนถือว่าเป็นจอมน็อกเอาท์อีกหนึ่งคนเลยนะครับส่วนทางด้านเจ้ากัปตันทีมนะครับแอสสันปาตองหรือว่าสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับวอสันใต้ลูกชายวิไทยแลนด์ปิดสินชัยนะครับคนสกลนครซ้อมอยู่ สิทธิ์ไทยแลนด์ที่เชียงใหม่สิบแปดปีปล่อยๆห้าสิบเจ็ดชกมาหกสิบกว่าไฟแล้วนะครับมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องปั้มรัดฟันตีดีเหนียวแน่นนะครับมีชนะคะแนนทางด้านในเจ้าเพชรบึงการชนะยอดกล้าแล้วก็แพ้เพชรเดชมานะครับส่วนตัวผมผมว่าจริงๆเนี่ยนะครับผมชอบกัปตันทีมมากกว่าแต่กัปตันทีมเนี่ยมันจะเสียเปรียบเรื่องของพิกัดน้ำหนักนะครับฝีไม้ลายมือเนี่ยผมบอกเลยนะไอเด็กคนนี้จัดจ้านมากๆนะครับแต่พอมาแบบนี้เนี่ยก็ต้องจัดไปที่ทางด้านในเจ้า มุมแดงอย่างไอ้เจ้าดอกไม้ป่าก่อนละกันนะครับน่าจะดีกว่านะครับนี่คือทัศนะนะครับสำหรับทางด้านศึกเพชรยินดีพรีเมียมที่เอามาฝากกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็ใครสนใจอยากเข้ากลุ่มมวยหูก็สามารถแอดไลน์ไปได้นะครับที่ ไลน์ แอท อาร์ เก้าเก้า นั่นเองนะครับ